ครับวันนี้จะพามาดู ปั้มโซล่าเซลล์ ขนาด 1.5 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มขนาด 1,100 วัตต์นะครับ 1.5 แรงม้า ใช้แผง 4 แผงนะครับ มาดูกำลังวัตต์กำลังไฟกันนะครับ ตัวนี้เปิดรันปั๊มแล้วนะครับผม อันนี้บ่อเพิ่งเจาะใหม่นะครับ บ่อยังไม่ เท่าไหร่น้ำยัง ตอนนี้แดดอยู่ปานกลางนะครับ ค่อนข้างแรง ปานกลางไปถึงค่อนข้างแรง แอมป์อยู่ที่ 7.2 นะครับ ตอนนี้ วัตต์อยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ โวลต์ 138 โวลต์นะครับ ตอนนี้รอบมอเตอร์อยู่ที่ 3,300 นะครับ 7.4 แอมป์แล้ว แผงที่ใช้เป็นแผง โพลีนะครับ ขนาดแผง 340 วัตต์ 38 โวลต์ 8 แอมป์นะครับคร่าวๆ ครับสำหรับราคาปั๊มตัวนี้อยู่ประมาณ 13,000 นะครับ ส่วนแผงละ 2,900 นะครับ จะเห็นว่าน้ำออกนะครับ อันนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ขนาด 2 นิ้ว นี่จะเป็นท่อไซส์นี้เลย 2 นิ้วนะครับ อันนี้เป็น งบประหยัดนะครับ ไม่มี คานเหล็ก เป็นคานไม้แท้ๆ ผูกเชือก ตัวนี้รันมาประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะรันจนน้ำใสเลยครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ